อันดับที่ 3 นะครับมาสค์ไรเดอร์ริวคิร่างแรกเลยนะครับ เริ่มจากมาสค์ไรเดอร์ริวคิเนี่ยใส่การ์ด Final เวนไปก่อนนะ แล้วจากนั้นนะครับก็เริ่มลายมือและตั้งท่า แล้วก็มีมังกรนะครับเลื้อยมาวนๆใส่ตัว โอ้โห บอกเลยแม่งเท่ชิบหายนะครับ เรียกว่าเป็นตัวแรกเลยมั้งที่เริ่มไรเดอร์คิกที่เริ่มแบบมีอะไรขึ้นมาแล้ว เริ่มมีเอฟเฟกต์มีอะไรมาประกอบฉากแล้ว เพราะว่าอากิโตะหรือว่าคูกะหรือว่าไรเดอร์เก่าๆเนี่ยมันยังไม่ค่อยมีอะไรขึ้นมานะ ส่วนมากก็แบบตีนมีแสงแค่นั้นนะแต่อันนี้ริวคีเริ่มมีมังกรขึ้นมาแล้วนะครับริวคีเนี่ยพอมันตั้งท่าเสร็จมันก็กระโดดไปนะครับ แล้วก็กระโดดคิกเลยกระโดดคิกเลย แต่ว่ามังกรเนี่ยมันจะคอยเลื้อยตามหลังนะ แล้วก็จะอ้าปากเหมือนพ่นไฟใส่ตัวมาสค์ไรเดอร์ริวคิทำให้ริวคิเนี่ยมันตัวติดไฟแล้วก็กระโดดถีบไปอย่างเท่โคตรเท่ของความเท่นะครับ แค่แม่งมีมังกรก็เท่แล้วนะครับ เลยได้มาอยู่อันดับที่ 3 นะครับสำหรับมาสค์ไรเดอร์ริวคิ
ファイナルベン。